สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเรา มาอยู่กันในเกมของ Special Force Group นะครับผมเป็นเวอร์ชัน2นะครับ ก็ เจ้านี้เนี่ยเป็นเวอร์ชัน 4.2 นะครับผมก็ เป็น Pro APK นะครับผมก็ มันจะโปรตรงที่ว่าเราซื้อปืนแล้วแบบตังค์มันจะเพิ่มนะครับ อย่าง นี่เดี๋ยวเราซื้อ Full Item ไปเลยนะครับ ก็ ซื้อปืนพกซื้อคาตานะ ก็ปืนนี่เอาเป็น อันนี้ดีกว่านะ แล้วก็ ประมาณนี้นะ เห็นไหมจะเห็นว่าเราซื้อปืนไปมันก็แบบ ตังค์มันยัง 15,000 อยู่เลยนะครับ ซึ่งมันก็ แบบโกงดีนะครับ คนไปไหนหมดว่า เกมนี้ผมไม่ค่อยถนัดเลยนะครับผม เล่นมันอาจจะแบบ เหมือนมือใหม่อยู่นะครับ ก็ เพื่อนว่ามันไม่ค่อย ได้เล่นนะครับ เอาหลอนเพื่อนตัวเองซะละ บุกเลยแล้วกันนะ บุกเลยแล้วกัน โอ้ ทำไมเราไก่อย่างนี้นะเนี่ย กดซื้ออย่างนี้เลย แล้วก็ AWP ของดีมีแค่อันนี้อย่างเดียว อย่างสวยครับ เดี๋ยวจะสอยให้ร่วงให้หมดเลยดู ต้องยิงยังไงนะเอ้ย กดหัวใจปุ๊บ แล้วก็ แตกสอง แตกสาม อ้าว ตายหมดแล้วเหรอ เฮ้ย ยังเหลืออยู่ แตกสี่ แตกห้า เราคือจอห์นวิก เราจะใช้ปืนพกเอา พกคู่นะครับ พกคู่ อ๋อ สู้กับจอห์นวิกก็ละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหดแท้ โหดแท้ ตายเลย ก็น่าจะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะ กดไลค์แล้วกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะมีมาแจกอีกนะครับผมก็ ติดตามไปเลยนะครับ ก็สำหรับ วันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ บาย
Dancing in the moonlight, gazing at the stars so bright.